บอกให้พี่ตองแชร์เลย
พี่ตองแชร์ได้เลยนะพี่
ได้ละ โอเคครับ สวัสดี สวัสดีพี่น้องมวลชนนะครับที่อยู่ทางบ้าน
สองน้องมาดัน ดันละมาดันดอง ที่สองน้องมาดัน ดันละมาดันเดียว เดียวพี่ก็จะดัน
พี่น้องทางบ้านได้ยินเสียงไหมฮะ เดี๋ยวขอเช็คนิดนึง
เวียนเวียนวนเรามาไล่วนวนเอ้ยวนเวียนวนเวียนเวียนวน
ครับสวัสดีพี่น้องมวลชนนะฮะที่ไม่ได้มาในวันนี้ คุยกับไลฟ์คุยกับกล้อง ทางบ้านได้ยินไหมครับผมขอเทสเสียงหน่อยฮะ โอเคครับเอา
อาบน้ำที่สงขลาและไปผลักผ้าที่ปากพนัง
เดี๋ยวสักครู่นะฮะ
น้ำที่สงขลาและไปผลักผ้าที่ปากพนัง อาแป้งไม่น่าขาว
ตอนนี้นะครับ ขบวนคาร์ม็อบนะฮะได้ตั้งอยู่ที่บริเวณของ ประตูมอนะฮะประตูมอฝั่งบึงสีฐานซึ่งขบวนนี้จะเริ่มเคลื่อนตอน 17 นาฬิกานะครับหรือตอน 5 โมงเย็นนะครับผม
ชวนน้องไปภูเก็ต
ซึ่งณตอนนี้ก็จะมีพี่น้องมวลชนนะครับพี่น้องเสื้อแดงมากมายได้มา เริ่มตั้งขบวนกันแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาชมบรรยากาศนะครับตอนนี้ ซึ่งพี่น้องเราก็ได้มา เริ่มตั้งขบวนกันแล้วนะครับผม รวมทั้งก็จะอาจจะมีเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบมาสังเกตการณ์ด้วยนะครับณเวลานี้ โดยเบื้องต้นนะครับสำหรับคนที่อยู่ทางบ้านนะฮะใครสามารถ ออกมาร่วมคาร์ม็อบกับเราได้ก็สามารถมาเลยนะครับผมแต่ว่าแจ้งนิดนึงนะฮะ ตอน 17 นาฬิกาขบวนเราจะเริ่มเคลื่อนนะครับจากบริเวณของบึงสีฐานนะครับขับเข้าไปในเมืองนะฮะ นะครับผม รบกวนทางบ้านนะครับพี่น้องพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะฮะช่วยกันแชร์ออกไปนะครับให้พี่น้องเราได้รับรู้ว่าวันนี้นะครับมีกิจกรรมคาร์ม็อบอยู่ขอนแก่นนะครับซึ่งคาร์ม็อบเนี่ย ขอนแก่นเราเพิ่งจัดคาร์ม็อบเป็นครั้งแรกนะครับ ตอนนี้นะครับได้มี เจ้าหน้าที่ในเครื่องแบบนะฮะมาสังเกตการณ์นะครับ เราจะซูมเข้าไปนะฮะ ซูมได้ไหม ซูมไม่ได้นะขออภัยด้วย โอเคครับผม ซึ่งอากาศวันนี้นะฮะซึ่งก็ ถือว่ามีแสงนะฮะก็ค่อนข้างที่จะร้อนเลยแต่ว่า เมื่อเทียบกับอุดมการณ์เราแล้วเราต้อง แดดแค่นี้เราสามารถทนได้นะครับในเมื่อเรายังทนกับประยุทธ์ มา7 ปีได้เลยซึ่งแม่งหนักหนาสาหัสชิบหาย ที่มันสูบเลือดสูบเนื้อเราสามารถ มาร่วมกันได้นะครับมาร่วมคาร์ม็อบกับเราเพื่อกดดัน นะครับผม โดยเบื้องต้นตอนนี้นะฮะก็อากาศก็ ค่อนข้างร้อนนะฮะ แต่ก็ยังถือว่าทนได้อยู่ซึ่งเมื่อถึงเวลา5 โมงไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวแดดก็จะหายนะครับซึ่งก็จะเป็นเวลาที่เหมาะเจาะพอดีในการที่เราจะเคลื่อนขบวน นะฮะ ซึ่งในตอน5 โมงเย็นเนี้ยเมื่อเราเคลื่อนขบวนไปแล้วเนี่ย อากาศร้อนก็จะไม่ได้ร้อนมากแล้วนะครับเนื่องจากเป็นช่วงเย็นนะครับผม เรียนเชิญพี่น้องนะครับพี่น้อง900 คนที่อยู่จากทางบ้านนะครับที่ดูไม่ว่าจะเป็นทางบ้านหรือที่ไหนนะฮะ สามารถเข้ามาร่วมนะครับขับรถไปกับเรานะฮะไม่ว่าจะรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์นะครับผม สามารถร่วมขับนะฮะไปกับเราได้เคลื่อนขบวนไปกับเรานะครับวันนี้เราจะขับทัวร์เมืองเลยฮะแล้วก็มาจบที่ตรงบริเวณของอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับผม โดยเบื้องต้นตอนนี้เราก็จะ ให้ดูบรรยากาศก่อนนะฮะ ว่าตอนนี้พี่น้องมากันเท่าไหร่แล้วนะครับ ซึ่งก็ถือว่า ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะฮะ
ถ้าจะให้มันไม่ต้องกดหรอกออกข้างหลังข้างหลังออก
อ๋อโอเค ขอบคุณมากครับ
คลับเฮาส์จะเปิด 4:30 ห้องคลับเฮาส์ตามสถานการณ์จะเปิด 4:30
ครับผมประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะฮะส่วนสำหรับขับเฮานะฮะขับเฮาตามสถานการณ์นะครับเมื่อกี้ ได้แจ้งประชาสัมพันธ์มานะครับเมื่อตอน 4:30 นะฮะจะมีการเปิดกับเฮานะฮะเพื่อติดตามสถานการณ์ของคาร์ม็อบขอนแก่นในวันนี้นะครับผม สามารถไปร่วมชมนะฮะได้นะครับ ไปร่วมรับฟังได้นะครับติดตามสถานการณ์ ของคาร์ม็อบของเราในคลับเฮาส์นะครับ ซึ่งสำหรับคนที่มาตอนนี้นะไม่ต้องกังวลนะครับว่าเราจะตากแดดหรืออะไรเพราะว่า เรามี บริเวณนี้เป็นบริเวณที่มีที่ร่มนะฮะสามารถมาหลบแดดกันได้ แต่เมื่อถึง 5 โมงเย็นแล้วผมว่า แดดในตอนนี้จะหายไปนะฮะ เพราะว่าเนื่องจากเป็นสถานการณ์ช่วงเย็นแล้ว เราก็จะขับรถได้สบายชิวๆเลยนะฮะ ทางบ้านนะครับรบกวนหน่อยนะฮะช่วยกันแชร์นะครับแชร์ออกไปให้พี่น้องเราได้รับรู้นะครับพ่อแม่พี่น้องของเราได้รับรู้นะครับว่าวันนี้ ที่ขอนแก่นนะครับได้มีการจัดคาร์ม็อบเป็นครั้งแรกนะฮะสำหรับขอนแก่นนะครับผม สำหรับผู้ที่อยู่ในเมืองนะครับขับผ่านไปผ่านมาอยากร่วมแจมสามารถแจมได้เลยนะเข้าขบวนเราได้เลย ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา4 โมงประมาณ 4:20 แล้วนะฮะซึ่งอีกประมาณ10 นาทีนะครับเราจะมีการเปิดคลับเฮาส์นะฮะเพื่อติดตามสถานการณ์คาร์ม็อบนะครับของขอนแก่นในวันนี้นะครับผม ครับผมโดยตอนนี้นะฮะรายงานสถานการณ์เพิ่มเติมนะครับตอนนี้ได้มีการเจรจากับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ ครับผม ซึ่งตอนนี้ก็พี่น้องมวลชนเราได้มา ร่วมตั้งขบวนกันแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักจะมีการเปิดคลับเฮาส์นะครับเป็น ห้องเพื่อติดตามสถานการณ์คาร์ม็อบสำหรับวันนี้นะครับผม ช่วงนี้เป็นช่วงพักนะครับ พี่น้องมวลชนก็จะได้มาตั้งขบวนกันก่อนนะฮะแล้วก็จะมีการทานข้าวดื่มน้ำนะฮะสำหรับเวลานี้ เพื่อเราจะรอเวลา 5 โมงเย็นนะฮะ ซึ่งเวลา 5 โมงเย็นนี้จะเป็นเวลาที่เราเริ่มเคลื่อนขบวนนะครับผม ร้อน ประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับโดยผมเองนะฮะ ผมคิดว่าสำหรับพี่น้องที่ ขับมอเตอร์ไซค์นะกรุณานะขอความกรุณานิดนึง สวมใส่แมสนะฮะรวมถึงคนขับรถด้วยสวมใส่แมสนะฮะ รักษาความสะอาดนะครับดูแลตัวเองดีๆสำหรับอากาศตอนนี้ก็เป็นอากาศที่ค่อนข้างร้อนนะฮะก็สำหรับพี่น้องที่เอามอเตอร์ไซค์มานะครับก็เราก็อาจจะสวมเสื้อคลุมนะฮะเสื้อแขนยาวเพื่อ ไม่ให้เราถูกแดดแผดเผานะฮะ <laughs> เพราะว่าแดดเมืองไทยนั้นก็ค่อนข้างร้อนนะฮะ ประชาสัมพันธ์พี่น้องนิดนึงนะครับ สำหรับพี่น้องที่รับชมอยู่ทางบ้านนะสามารถเข้ามาร่วมกันได้นะครับณเวลานี้แล้วก็สำหรับพี่น้องที่ไม่สะดวกมานะครับสามารถ แชร์ไปนะครับแชร์ไปให้พี่น้องประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องเราได้รับรู้นะครับ
ใน ค่ำคืนแสงไฟและเสียงเพลงดนตรีบรรเลงมันเย้า
ว่าวันนี้ ขอนแก่นนะครับได้จัดคาร์ม็อบเป็นครั้งแรกนะครับผม
ใจ คนที่มันช้ำชองในความรักพอเมาแล้วเขาก็ชอบทักเอ้ยคำว่ารักที่ใครต่อใคร
ซึ่งตอนนี้ได้มีการเริ่มตั้งขบวนกันแล้วนะครับที่ขอนแก่นนะฮะ สำหรับพี่น้องที่อยากจะมาร่วมด้วย นะครับผมก็สามารถมาร่วมได้ตลอดนะฮะ ในตอนนี้ มาตอนนี้ยังทันครับ ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงเริ่มตั้งขบวนนะฮะโดยที่ขบวนเราจะเริ่มเคลื่อนตอนเวลา 5 โมงเย็นนะครับ
ใจแค่ไหนกับคำว่ารักที่คุณบอก
ซึ่งผมคิดว่า แดดก็น่าจะอ่อนแล้ว
มันเกินไม่มาแค่คิดจากไป
เราก็ไม่ได้ร้อนแล้วขับมอเตอร์ไซค์ก็ชิวๆฮะ
ผู้จาหวานล้อมคงไม่คิดให้เชื่อใจ บอกไม่มีใครเจ้าของหัวใจ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการถ่ายภาพนะฮะ
ในค่ำคืนแสงไฟและเสียงเพลงดนตรีบรรเลงมันเย้า
ไม่สิเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบนะฮะผม
คนที่มันช้ำชองในความรักพอเมาแล้วเขาก็ชอบทักไอ้คำว่ารักที่ใครต่อใคร